มาเด้อทุกคนวันนี้นะคะ ได้หมูกระทะเบิ่งอุ้ยหอมๆเลยอ่ะทุกคน เนาะอันนี้คือชุดที่สองแล้ว อร่อยมากต้องมาเลยร้านนี้มานี่กินยั่วทุกคนก่อน
อืม
อุ้ยเดี๋ยวต้องดับข้าวก่อน นี่ยาดองเจ้าของร้านเอามาให้ชิม เอาจัดเลย อือหือจวดคักเนาะมา นี่ช่ำๆเลยอะทุกคน มา
อืม
อืมอร่อย น้ำจิ้มเด็ดด้วยเผ็ดแห้งใส่พริกเยอะเกิน อืมตรวจ
ฝากฝากยังนะครับเนี่ยไอ้ฝากยังนะครับเนี่ยฝากร้าน ร้านชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านอะไรนะ
อุ่นอุ่นอุ่นเนื้อ
อุ่นเนื้อ อะไรวะ
อันนี้ก็
น้อยร้านพี่ชายร้านพี่ชาย
บริการครับบริการ
ครับ อร่อยมากครับ
เออบริการ
ร้านอุ่นเนื้อ
อืม
อืม
ชุดที่สองที่
บริการ
อุ่นเนื้ออุ่น
สามแล้วครับ
นะครับ
คออุ่นท้อง
อุ่นท้อง
อุดท้องด้วย
ให้เบาบอ
ท้องร้องจอกจอก
อืม ไม่อุ่นเนื้อแหละคนเนี้ยอุ่นท้องกูเนี่ย
อืม
อุ่นแห้งอุ่นจนร้อนละ
โอเคครับ
มาทีไรเจ้าของร้านมอม